น้องกะมาถึงคันที่3ของรอบนะครับ มาฮอดจอนเดียนะครับพี่น้อง อันนี้นะครับหมู่บ้านนี้ผมมาติดหลายเครื่องแล้วนะครับผม ไล่จากถนน4เลนนะครับ ล่าสุด กะเป็น47แรงสีน้ำเงินนะครับบ่น่าจะถึงเครื่องปีอยู่นะครับ หมู่บ้านนี้น่าจะประมาณ4เครื่องแล้วนะครับจนอู่ไพฑูรย์มาติดตั้งแต่3ปีขึ้นหลังหมดแล้วพี่น้อง เอาเด็กไปสนกันเลย นั่นละ จอนเดีย50แรงอันนี้ไอ้แล้วสั่งไว้ตะโดนเติบแล้วพี่น้องเป็นเดือนแล้วนะครับ เกียบที่ถึงเดือนละแต่บ่ถึงเดือนนะครับประมาณเกียบที่ถึงเดือนนะครับคันนี้ มุกดาหารพี่น้อง นะครับ พอดีมีหมู่ขึ้นมานำพอดีเลยนะครับจังหวะที่มาพอดีนะครับ อยู่เรื่องนกท้าแล้วก็ สนุมานนะครับเอาเตาออกสุดๆไอ้ต่อ บอกเขาไปอีกรถเอาเขาไปอีก เอาเตาออกเขาไปอีกได้ นะครับจอนเดีย จอนเดีย50นะครับผม ถอยดากแบง ถอยดากมาก่อน ดับเครื่องเลย คันที่บ่แม่นคันที่4แล้วบ่คือบ้านนี้แม่ แม่นบ่ต่อคันที่4บ่ คันแรกที่อยู่ซ้ายมือเด้คันแรกเลยเฮามาฮอดดึกๆตอนนั้น บักจอนเด้เป็นคนมาติดบักสุเทียนบ่ได้มาเด้ คันที่เฮามาฮอดดึกๆน่ะบักจอน แล้วก็คันสองคันนั้นอยู่ติดกันแล้วอันนี้คันที่4นะครับ เสร็จแล้วมื้ออื่นก็ติดอยู่อูนะครับของสกลนครพี่น้องเด้อ เป็น50แรงนะครับเพิ่นเอารถมาติดอยู่อู ติดเสร็จก็สิไปด่านขุนทดต่อเลยนะครับ ระหว่างนั้นก็เฮ็ดของ ไอ้นั่นนะครับผมของชื่นชม2เครื่องเลยนะครับอยู่แถวบ้านสมกบ กับบ้านนาคำน้อยนะครับแล้วก็ เฮ็ดของปักธงชัยนะครับเป็น ชุดปากตัก ทูอินวันแต่ว่าเราเอาไปเครื่องทอนก่อนนะครับเอาชุดยกมันไปก่อนปากตักจังเดียวที่หลังนะครับผมเป็น50แรงสีน้ำเงินนะครับ เสร็จแล้วก็ <coughs> น่าจะขึ้นไปปาจีนแล้วก็สิขึ้นเหนือนะครับพิษณุโลกพรหมพิรามแล้วก็สิไปทาง บ้านสนามชัยแล้วก็ แคนดงนะครับ งานยาวพี่น้องงานยาวเลยนะครับเดือนนี้ฮอดออกพรรษากักพุ่นละ ยาวเหยียดเลยนะครับคักก็หมอลำซิ่งพี่น้อง จอนเดียนะครับผม จอนเดีย50แรงนะครับพี่น้องติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับพี่น้องไม่ต้องเอารถไปไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเอารถไปจอดเสียเวลานะครับเขาไถให้ไถผู้เขา นะครับระวังเนี่ยเขาก็ล้อไถให้ไถผู้ไถนั่นไถนี่ล้อ มือติดตั้งเดี๋ยวทีมสร้างบนติโทรนัดมือนึงนะครับแล้วก็ สิมาติดตั้งให้นะครับเขาเสียเวลาแค่บ่กี่ชั่วโมงนะครับไม่ต้องเอารถไปจอดที่อู่ไม่ต้องนำรถไปเสียค่ารถค่าล่านะครับ บ่ต้องไปเสียเวลาจอดรถเป็นอาทิตย์2อาทิตย์หรือเป็นเดือนหรือมื้อ2มื้อนะครับ เดี๋ยวทีมงานเฮามาติดให้ถึงบ้านเลยนะครับพี่น้อง นะครับราคาย่อมเยาเหล็กรางน้ำทั้งชุดนะครับแยกระบบกระบอก control ไม้กระบอกเดียว2กระบอกนะครับ ผ่านขุดมันก็มีผ่าก็มีนะครับ กำลังเฮ็ดเรื่อยๆครับเดี๋ยวนี้ก็มีออเดอร์ของปากคีบนะครับปากคีบก็มีแล้วนะครับผม ทางหนองบัวแดง ชัยภูมินะครับผม ปากคีบนะครับผมโอเคพี่น้องเนาะติดตามชมกันนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับจอนเดียใช้เวลาประมาณจัก2ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้จอนเดีย 5050D นะครับผม พี่น้องเบิ่งได้นะครับตัวนี้นะครับเด้อ นะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามพี่น้อง เอาไปเบิ่งได้นะครับผลงานของเขามีนะครับมื้อนี้นะครับงานกับเข้า2เครื่องนะครับผม ทางแค้นดงบุรีรัมย์นะที่17แรงกับ ไอ อำเภอขานุนะครับผมจังหวัด ไอ้กำแพงเพชรพี่น้องเด้อ47แรงทั้งสองประทันได้คำนะครับตัวนี้ประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะครับ ทีมงานเขานะครับ ติด3งานเข้า2เมื่อวานอีกหาเป็น7แล้วนะครับผม ออกมาสุดชื่น จอนเดียพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิยกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับผม5 เมตรได้นะครับ คอก็สามารถยืดออกยืดเข้าได้นะครับ <coughs> ปั๊มแห้งดีนะครับผมพวกจอนเดียนะครับจังหวะว่างพอดีนะครับผม จังหวะสูงกับหนีผ่าได้นะครับ5 เมตร สบายนะครับ จังหวะการหนีผ่าการเกาะเกี่ยวให้มันพอดีครับการที่เขาจะเกี่ยวบ่ให้สูงจนเกินไปบ่ให้ต่ำจนเกินไปพอดีนะครับผม คอสามารถยืดออกได้หุบเข้าได้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับผม หางสุดๆ นะครับหางกับปกติ เดินสายสวยงามนะครับ เป็นสีเขียวกระบอกเหลืองนะครับผมติดตั้งถึงหน้าบ้านเป็นคันที่4ของหมู่บ้านนะครับ อูเฮาอูไพฑูรย์เนี่ยมาติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ เป็นคันที่ 4 ของหมู่บ้านแล้วนะครับ เฮาก็สิเดินทางไปบ้านนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ฮอดโคราช น่าจะฮอดบ้านประมาณจัก 2 ทุ่มนะครับมื้อนี้ แล้วก็มื้อเช้านะครับผม พ้อกันแต่เช้าๆ นะครับ 50 แรงสีส้มนะครับ FC เอามาจากอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พอติดเสร็จปุ๊บ เฮาก็สิไปติดอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดโคราชเฮานะครับ เป็น 40 แรงสีน้ำเงินนะครับ มื้ออื่นติดสองเครื่องนะครับผม ระหว่างนั้นเฮาก็สิผลิตของอำเภอชื่นชมนะครับ บ้านนาคำน้อยนะครับ กับบ้านผักแว่นนะครับ บ้านหนองผักแว่น แล้วก็สิเป็นของปักธงชัยนะครับ เป็นปากตัก 2 in 1 นะครับ เสร็จจากนั้นก็สิไปไสต่อก็จั่งแปลนงานให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผม มันหลายนะครับ มันหลายเครื่องอีหลีพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแยกระบบคือเก่านะครับ กระบอกเดียวสองกระบอกนะครับ ส่วนมากผมก็แนะนำให้พี่น้องเอากระบอกเดียวก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าส่ำนี้ก็เลยรถ 10 ล้อไปแล้วนะครับ แล้วก็บ่เปลืองเงินนะครับ บ่ต้องใช้งบหลายก็ได้ 30,000 นะครับ น้อง 40,000 อยู่น้อยเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าสองกระบอกมันสิราคาสูงนะครับ มันสิสูงขึ้นไปอีก ซึ่งก็บ่เป็นประโยชน์หรอกพี่น้อง เอากระบอกเดียวนี่ก็เหลือแหละแล้วนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เป็นสายสองชั้นนะครับ คอนโทรลใกล้มือ ตัวดึงใกล้มือ ตัวดึงปลดอัตโนมัตินะครับ พี่น้อง นี่ปลดอัตโนมัตินะครับ ช่องทางการติดตามคือเก่าพี่น้องนะครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ผม เข้าไปติไปชม ไปเบิ่งได้นะครับ บ่ซื้อบ่หาบ่เป็นหยังครับ เข้าไปสอบถามได้นะครับ แต่ว่าผมช่วงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆ ต้องสั่งไว้นะครับ 2 อาทิตย์ขึ้นพี่น้องเด้อ 2 อาทิตย์ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันงานมันเข้ามาทุกมื้อพี่น้อง แล้วก็พี่น้องหาลางคนก็ฟ้าวๆ มื้ออื่นว่ามาส่งได้บ่ สองมื้อได้บ่จั่งซี้นะครับ เพราะว่าผมก็ ถ้ามันบ่พ่วงกันไปอีหลีมันก็บ่ได้นะครับ มันงานมันหลายนะครับเด้อ สำหรับอู่เฮาบ่แม่นว่าได้เซา บ่แม่นว่าสิเฮ็ดช้าเด้ครับ ผลิตวันละสองเครื่องนะครับ พี่น้อง ต่อเดือนนะครับ วันละสองเครื่อง บ่ได้เว้าเล่นนะครับ พี่น้องมาเบิ่งอู่ได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีงานแยกย่อยออกไปอีก พวกผานขุดมันจั่งซี้ ตัวนี้ก็สิเป็นพวกกระบะหลังนะครับ คืออังการานะครับผม นั่นแหละที่ว่าพี่น้องเขาสั่งกัน แล้วก็ผานขุดมันยังผลิตบ่ทันเลย เครื่องยกมันอีกนะครับ มันหลายอย่างเขาต้องสั่งกันไว้ แต่ว่างานหลักๆ ก็คือเครื่องยกมันผลิตละวันละสองเครื่องหรือหนึ่งเครื่องครึ่งนะครับ นี่แหละคือต้องได้นะครับ ต่อมื้อ คันซั้นบ่ทันลูกค้านะครับ บ่ทัน FC เฮานะครับ เพราะมันเข้ามาทุกมื้อซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็เพิ่นก็เชื่อมั่นในฝีมือเฮานะครับ การบริการ การเลือกใช้วัตถุดิบ แล้วก็ราคานะครับ ระบบนะครับ เป็นแบบเขาเอิ้นหยังอะ กะทัดรัดนะครับ ใช้งานคล่องนะครับ การเดิน การเกาะ คือให้มันลงตัวเบิดทุกอย่างพี่น้อง เกาะง่าย เดินรถบ่โยกบ่เยกนะครับผม เดินรถได้เร็ว เกาะได้หลาย ยกได้หลายจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้อ้ายลาวก็เอาผ้า 20 ผืนนะครับเด้อ โอเคพี่น้อง มื้ออื่นไปพ้อกันอยู่อู่นะครับผม กับด่านขุนทดต่อเลยนะครับ